ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องบุญส่งแมคโครครับผม บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อคืน เลิกดึกหน่อยรถหมดนู่นครับ แคทอยู่นู่นครับ แคทหรือว่า Caterpillar หรือว่าแปลว่าหนอนน้อยครับ <laughs> หนอนผีเสื้ออะไรเงี้ยที่เขาแปลนะแปลชื่อน่ารักจริงๆเลย วันนี้หนอนน้อยครับเจอกับเคอร์มัสึครับ นี่เคอร์มัสึ แล้ววันนี้ก็จะมาพูดมาคุย เรื่องเราเล็กๆน้อยๆให้กับ FC ได้รับทราบรับรู้ เผื่อจะไปปรับใช้เนาะ ก็ดูเอาครับว่านี่ครับ หน้างานของเราแบบเนี้ย พื้นที่ประมาณ4ไร่ถมแหลกประมาณ2เมตรกว่า เราก็ไม่ได้ใช้แทรกเตอร์ก็ใช้แต่แมคโครอย่างเดียวว่า งานมันเป็นยังไงอะไรยังไง บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้แทรกเตอร์ล่ะก็พอดีแทรกเตอร์ เราไม่มีครับ เราไม่มีเราส่วนใหญ่จะใช้จ้างเอาครับเป็นพาร์ทไทม์เอาเป็นวัน2วัน3วันมาเอาแต่แปลงเนี่ยก็คือเราจะไปใช้แทรกเตอร์ครับไม่ใช้แทรกเตอร์ก็จะใช้เป็นแมคโครล้วนๆครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารถชั้นแรกก็เอารถบดมาบดก่อนก็ไม่จำเป็นอะไรก็คือบดส่งงานชั้นแรกพอชั้น2ขึ้นชั้น2ก็ เราก็เอารถบดมาบดแล้วก็รถบดรถเกตรถน้ำจบเลยครับชุดหนึ่งวัน2วันจบเลยฮะสวยงามปิ๊ง นะฮะเราจะไปเน้นชั้นสุดท้ายครับความสวยงามเพราะฉะนั้นเราชั้นนี้ยังไงเราก็ต้องถมทับไปนั้นไม่จำเป็นที่ต้องสวยงามอะไรมากมายนะฮะเอาแค่ส่งงานได้ เราจะไปสวยงามชั้นสุดท้ายนะครับอันนี้ก็บอกพี่เพื่อเข้าใจก่อน นี่ฮะแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในกรณีที่แมคโคร นอกกอง หรือว่าปูดินแหลกนี่ครับจะแนะนำพี่ๆเพื่อนเวลาพี่ๆเพื่อนปูดินแหลกก็พี่เพื่อนเดินตามยาวอย่างนี้นะครับเนี่ยเดินตามยาวอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวดูรอยเนี่ยดูรอยรถนะเนี่ยเดินตามยาวอย่างนี้ครับ เดินตามยาวไปอย่างนี้ครับพี่เพื่อนอย่าเดินอย่าเดินตามแนวกองอย่าเดินแนวนี้นะครับอย่าเดินแนวนี้เหมือนถ้ากระทอยดินน่ะถ้ากระทอยดินมันจะย้อนแย้งกันถ้ากระทอยดินน่ะเราต้องยืนเราต้องยืนรถยาวๆเงี้ยเนี่ยในท่าสวิงเนี่ยแล้วตักโยนไปจะได้ไกลแต่ถ้าเกิดในกรณีนอกกองแบบเนี้ยเราต้องยืนเราต้องยืนขวางครับเพราะอะไรถ้าเกิดเรายืนขวางเนี่ยเวลาเรากรณีเรายืนขวางเนี่ยเราจะปาดดินได้ง่ายครับและจังหวะที่เรายืนปาดดินอยู่เนี่ยรถเราจะได้ย่ำแหลกอะย่ำแหลกได้แน่นด้วยเวลารถถอยเข้ามา มันจะง่ายนี่ฮะเดี๋ยวผมจะทำให้พี่เพื่อนดูก่อน อันนี้ผมฉีกมาครึ่งกองแล้ววิธีการฉีกครึ่งกองก็คือฉีกตูดกองมาหาหัวกองเมื่อคืนพูดผิดไปหน่อยขอโทษ พี่เพื่อนด้วยอาจจะมึนเพราะว่างขับรถมาไกลก็มึนด้วยมึนก็ เย็นๆก็มีน้ำชงน้ำชาเลยมันก็เลยมึนๆต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนด้วย FC เดี๋ยวผมก็เพราะมี FC บางท่านที่กำลังหัด กำลังฝึกหัด หรือว่ากำลังที่จะมองว่าทำงานยังไงไงผมจะอธิบายแล้วคิดตามผมนะแล้วคิดตามผมจินตนาการตามแล้วก็จะรู้ว่ามันคืออะไรความหมายเดี๋ยวผมจะอธิบายความหมายว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ FC ดูก่อนเนี่ย นี่ครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ FC ให้เดินย่ำอย่างนี้ครับ2 รอย 3 รอยก็ได้อย่าเดินย่ำอย่างนี้ครับเพราะอะไรเพราะว่าในกรณีที่เราเดินย่ำเนี่ยเวลา10 ล้อถอยหลังมาเนี่ยเขาเห็นรอยแท็กเราอ่ะเขาจะมองว่าเขาจะรู้เลยว่ารอยแท็กเราเนี่ยมันเอียงไปทางด้านไหนเขาจะได้หักหลบได้หรือว่าเขาจะได้นี่ได้หรืออย่างเวลาเราเดินเนี่ยตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยเราจะได้เก็บได้อ่ะแล้วเราก็เฉือนเนี่ยครับปลายกองครับนี่ครับปลายกองนี้ ท้ายกอง ไปหาหัวกอง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตักหัวกองอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราไปตักหัวกองเนี่ยได้นะถ้าเกิดเราไม่คิดเราก็ตักแม่หัวกองเลยอ่ะตักปุ๊บเราก็ต้องยกเอายกหมุนเนี่ยมันเสียสูญเสียพลังงานโดยใช่เหตุถ้าเกิดเป็นรถเร็วๆก็ไม่เป็นไรแต่รถเราไม่เร็วรถเราไม่รถเราช้านี่ครับตูดคองครับสวิงครับ ยืดเทครับสวิงครับ อาร์มเข้าครับมงกี่ครับสวิงครับ ยืดออกเทครับสวิงครับ เนี่ยพี่เบลทำเงี้ยไปเรื่อยๆเฉือนกองไปเรื่อยเหมือนแทรกเตอร์ถ้าเกิดแทรกเตอร์เขาจะฉีดกองซ้ายขวาแต่เราแมคโครเราก็อัดตูดกองหาเพราะว่าเราตักตูดกองหาหัวกองเนี่ยมันจะไม่บังองศาการสวิงของเราแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องยกเลยตัวยกแทบไม่ต้องใช้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวยกเลยอ่ะเนี่ยผมไม่ต้องใช้ตัวยกเลยอ่ะเนี่ยอันนี้ผมจะไม่ยกเลยนะ อ่ะนี่ฮะเนี่ยถ้าเกิดไม่ยกมาแล้วจะกินพื้นหน่อยอ่ะมันก็ต้องเลี้ยงยกนิดๆแต่เลี้ยงยกน้อยมากเนี่ยเราก็จะใช้สวิง อาร์มเข้าเพราะรถเราอาร์มมันไม่เร็วครับอาร์มไม่เร็วเนี่ยเราต้องหาวิธีอะไรก็ได้ให้รถเราอ่ะทำงานได้เร็ว นะฮะเนี่ยทำงานคู่กับเป็นไงคู่กับแคท313เป็นไงอ่ะเดี๋ยวอย่าดูเลยอย่าดูเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเขาทำงานอยู่คันเร่ง7เร่ง8นะ เดี๋ยวดูดิมาดูดิเราเนี่ย พลังงานทั้งหมดของเราเนี่ย <laughs> จะสู้มาได้ไหม <laughs> อย่าไปซีเรียสผมเอาพูดขำๆมามันสู้กันไม่ได้หรอกครับ นะฮะมันสู้กันไม่ได้เพราะว่ารถเขารุ่นใหม่กว่านะฮะรุ่นใหม่กว่าแล้วก็เป็นโมเดลที่ใหม่กว่าการพัฒนาเนี่ยมันไปไกลกว่าเรารถ30 ปีกับรถปี2 ปีมันต่างกันเยอะครับแต่ จะพูดให้ FC ว่าถ้าเกิดเราทำงานคู่กันเนี่ย โดยที่ไม่เคอะเขินเนี่ย FC ก็เอาแบบอย่างผมไปเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะอ่ะเราเหลือหัวกองหน่อยนึงเห็นไหมเนี่ย FC ก็หมุนไปเลยครับหมุนไปเลยเนี่ยสบายหมุนเลี่ยดินไปเลยก็ได้แล้วระหว่างที่หมุนเราอาจจะเอามุกี้แตะดินไปด้วยก็ได้โอ้โหสองอย่างเลยโอ้อย่าไปหาทำครับเดี๋ยว <laughs> สวิงเสีย <laughs> อันนี้พูดราคานี่ฮะเห็นไหมครับ เนี่ยพี่เพื่อนอยู่ตามบ้านนอกนะพี่ๆใส่มะขีปาดเนี่ยพี่เพื่อนก็สามารถรับดินไทยดำได้นะเที่ยวละ50 บาท70 บาทก็ทำได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้ว6 ล้อเนี่ยเกียร์2 ทีก็หมดแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย เอาแล้วแต่ FC นะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนบางทีคนเราจะปิ๊งไอเดียตอนไหน ก็ได้ใช่ไหมก็ที่เขา ไอเดียเกิดขึ้นได้เนี่ย เพราะว่ามันมีความบังเอิญทั้งนั้นอันนี้เราก็มาทำคลิปไปพี่ๆดูเผื่อจะคิดไป ไปทำเป็นตัวอย่างหรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้ผีปาดก็ ผมก็เห็น อู่ต่อหลายๆอู่ก็เห็นโพสต์ลงเฟซลงอะไรเขาก็มีคนสั่งแล้วนะเริ่มสั่งต่างจังหวัดเริ่มสั่งไปใช้กันแล้วรถ30รถโควต้ารถ30 5 5 3 ตัน 5 ตันเนี่ยเขาก็เริ่มใช้ผีปาดกันเยอะแล้ว นะฮะแต่เกิดญาติผมอยู่เนี่ยเขาจะใช้รถ30 40ร่องน้ำก็ใช้ผีปาดแบบผมนี่แหละ อันนี้ก็อยู่ที่อู่แล้วว่าจะท่านจะชอบอู่ไหนศรัทธาอู่ไหนอันนี้ก็เรื่องของ พี่ๆเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับ เราอาจจะใช้เวลานิดนึงเราอาจจะใช้เวลาพ่วงนึงเราอาจจะใช้เวลาไอ้คันหนึ่งต่อหนึ่งคันอาจจะใช้เวลาตั้งนาที2 นาทีก็แล้วแต่เราอันนี้ผมจะทำแบบช้าๆนะ เพราะว่าจะได้ให้ FC ได้ดูด้วยนะฮะFC ได้ดูด้วยว่าเทคนิคการเกลี่ยดินเกลี่ยอะไรมันทำงานได้จริงไหมอะไรไหม อะไรอย่างนี้คือผมไม่ได้เพิ่งทำครับผมก็ทำอย่างนี้ก็ผมอย่างนี้มาตั้งนานแล้วจน ไม่งั้นก็คือเขาคงไม่ไว้ใจ <laughs> ให้ผมรับดินแล้วครับเพราะว่าก็ทำงานอยู่นะฮะทำงานอยู่ก็ ทำงานอยู่ตลอดงานก็อย่างนี้ไปตลอดตอนนี้บอกเลขงานก็ต้องขอโทษ ลูกค้าที่บางคนที่คิดว่าจะตอนเนี้ยที่ว่าจะติดต่อเนาะก็ ตอนนี้ก็น่าจะยาวไปยันหลังสงตอนนี้คิวมาใหม่แล้วครับมีงานผมอีก60งานเสริมแปลงอีก60 ไร่แล้วก็คงจะคิวยาวพอสมควรนะฮะ ก็คงจะไปไหนไม่ได้นะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับแล้วเราก็เดินย่ำงี้ครับเดี๋ยวผมตัวอย่างให้ FC ดู เนี่ยเดินย่ำงี้ครับ นี่ฮะ เดินย่ำงี้ แล้วเหลือลูกดินอย่างนี้ใช่ไหมพอเราเหลือลูกดินปุ๊บเราเห็นแล้วตรงไหนมันหลุมเราก็เขี่ยไปใส่ เนี่ยเหลือลูกดินก็เตะไปใส่เหมือนหลักการเดียวกับรถไถรถแทรกเตอร์รถไถเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทันคนรถไถที่เขาดันเก่งๆเนี่ย เวลาเขาดันเก่งๆนะเขาฉีกกองเสร็จแล้วนะพอฉีกกองเสร็จเนี่ย อันขั้นตอนสุดท้ายน่ะเขาต้องมาเขาเรียกว่าต้องมาเกตตัดท้ายอีกทีนึงเนี่ยเกตตัดท้ายแบบลักษณะแบบเนี้ยเกตตัดท้ายคือเขาดันมุ่งหน้าลงมาแล้วแล้วก็ต้องดันขวางไปตัวทีอีกทีนึงอ่ะพูดง่าย เขาดันตามยาวแล้วเขาต้องดันขวางไปตัวทีอีกทีนึงผมเคยถามคนขับรถไถเก่งๆนะคนสุพรรณนะผมถามเขาว่านะ ผมก็เรียกเขา ป๋านะป๋าดันตามยาวไปแล้วเวลาสุดท้ายทำไมเวลาป๋าต้องดันหัวสกัดด้วยป๋าเขาบอกว่าเวลาดันหัวสกัดเนี่ย เวลาเราดันตามยาวไปทีล้อหน้ามันเหยียบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อเวลารถ10 ล้อถอยหลังมามาตกหลุมล้อหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวรถมันเอียงดำยากเราก็ต้องเขาเรียกว่าปาดหัวสกัดเพื่อจะกลบหลุมร่องล้อเนี่ยปาดหัวสกัดก็คือถ้าหนักแบบเนี้ยที่ผมย่ำนี่ไงผมก็ถึงบอก FC ว่า FC ทุกคนว่าเนี่ยเราต้องเขี่ยแบบนี้แล้วเราจะกบหลุมแล้ว10 ล้อมองจะมองเห็นเลยว่าแนวที่เราถอยมาเหยียบยืนเนี่ย ยืนเหยียบดำเนี่ยมันเสมอไหมค่ะก็คือจะง่ายในการตัดสินใจคนทำงานร่วมกับเราเขาก็ง่ายในการตัดสินใจในการทำงานนะฮะนี่ฮะก็คือการทำงานเนี่ยเราต้องนึกถึง คนอื่นด้วยเราอย่าไปนึกถึงว่าเฮ้ยเราทำของกูไปเรื่อยอะไรอย่างงี้มันไม่ได้เราก็ต้องนึกถึงผู้ร่วมงาน คนที่ร่วมงานกับเราด้วยเราทำงานแต่เขาให้เขาทำงานง่ายต่อไปเขาก็อยากร่วมงานกับเราต่อไปเขาจะบอกว่าเวลาสมมุติเราเป็นรับจ้างทำงานเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยเอารถคันนี้ดิหูทำงานดีมากเลยเนี่ยทำงานเขาแล้วสบายใจนะฮะอย่างที่ผมทำงานเนี่ย10 ล้อนี่ก็คือ สบายใจนะฮะสบายใจ ในการทำงานแต่เขาไม่ค่อยสบายใจในการยกน้ำเพราะรถผมตัวมันเล็ก <laughs> นะมันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าเฮ้ยไม่เอาคันนี้โอ้มันทำไม่ได้เรื่องแหละมันยังไม่มีรูปแบบนั้นนะฮะก็ยังมีทุกคนทำงานร่วมกับผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีดีฮะ แต่ไม่รู้ในใจด่าหรือเปล่า <laughs> อำเล่น <laughs> อ่ะโอเค พี่เพื่อนเอาพอขำๆเนาะมาพูดมาคุยกันแนะนำเทคนิคเล็กน้อยแล้วก็ดูหน้างานกันด้วยนะฮะโน่นนะแคทกันโน่นเนี่ยฮะ เขาก็ยังไม่ทางแคทคันนั้นเขาก็เด็กนะอายุ20 กว่าๆกำลังเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่กำลัง ต้องการพัฒนาฝีมือนะผมก็ บอกแนะนำเขาไปบ้างอะไรบ้างก็ เขาก็รับฟังดีเลยดียิ้มมุตาดียิ้มแย้มแจ่มใสดีนะฮะบางทีก็เมื่อวานก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเจอรถลุมก็ไปไม่เป็นแต่เราก็ชิวๆครับสบายๆครับอย่าไปซีเรียสยิ่งลนยิ่งช้าครับเราไปเรื่อยๆครับตามแผนงานที่เราวางไว้ฮะ แผนงานที่วางต้องมี1 2 3วางไว้วางไปเลย โอ้ครับเนาะนี่ครับ นี่ฮะ แคทนี่ฮะ cat ก็คือแมวฮะแมวผมนี่เปรียบเหมือนปลาทูครับโอ้โหแมวจะกินปลาทูซะแล้ว <laughs> อ้าวโอเคนะครับ FC ทุกท่านเดี๋ยวผมขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม